สาวจำปีแค้นแฟนหนุ่มตีจาก หลอกมอมเบียร์ผสมยาฆ่าแมลง จิ้มปากอกตายคาห้อง พบจดหมายตัดพ้อรักช้ำ หลังฆ่าเพ่นหนีหลบบ้านญาติ ตำรวจตามจับถึงถิ่นสารภาพถูกหลอก แล้วยังถูกประจาน อาญารักรายนี้ เกิดขึ้นเมื่อตอนบ่ายจัดๆของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2530 ขณะนั้นเป็นเวลา 14 นาฬิกา ที่แฟลตบนตลาดรุ่งเจริญถนนปู่เจ้าสมิงพลายหมู่ที่ 19 ตำบลสำโรงใต้ อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ตอนนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นที่หน้าห้องพักหมายเลข 66 ของแฟลตดังกล่าว แดงแดง เสียงเรียกชื่อเจ้าของห้องประสานกับเสียงก๊อกก๊อกที่หน้าประตู เจ้าของห้องซึ่งกำลังนอนซมอยู่ภายในห้องด้วยอาการไข้หวัด โผเพเดินมาเปิดประตู เอ้าจำปีมีอะไรหรอ เจ้าของห้องรู้จักกับเธอเป็นอย่างดีเพราะผู้ที่มาเรียกก็คือนางสาวจำปี ซึ่งอยู่ห้องพักหมายเลข 24 ตรงข้ามกับห้องของคนชื่อแดงนั่นเอง แดง เราฝากถุงผลไม้ไว้หน่อยนะ นางสาวจำปีเอ่ยปาก พร้อมกับยื่นถุงผลไม้ให้กับคนชื่อแดง แล้วเอ่ยต่อไปว่าแดง เธอไปเที่ยวเป็นเพื่อนเราหน่อยสิไปตามเพื่อนที่ซอยใกล้ๆร้านอาหารละอ่อนนี่เอง แม้นางแดงจะสมด้วยอาการไข้ แต่ด้วยความเกรงใจเพื่อน เพราะทั้งสองคนเพิ่งจะรู้จักกันเพียงเดือนเศษ ตั้งแต่นางแดงเพิ่งมาเช่าห้องดังกล่าวอยู่กับสามี งั้นเธอรอเดี๋ยวนะ นางแดงรีบแต่งตัวใหม่โดยมีนางสาวจำปีคอยอยู่ที่หน้าห้อง เพียงครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น ทั้งสองก็มาถึงซอยผลไม้ ถนนปู่เจ้าสมิงพลาย ซึ่งไม่ไกลจากแฟลตที่เธอพักเท่าใดนัก นางสาวจำปีพานางแดงเดินเป็นเพื่อน เมื่อเข้าซอยไปได้สักครู่ ก็ถึงจุดหมายที่นางสาวจำปี ต้องการมาหาเพื่อนชายที่บ้านเช่าหลังเล็กๆเรียงกันในซอยดังกล่าวโดยนางสาวจำปีได้ให้นางแดงนั่งรออยู่ที่ร้านค้าใกล้ๆนั่นเอง แล้วนางสาวจำปีก็เดินหายเข้าไปประมาณ 20 นาที จากนั้นจึงเดินออกมาพร้อมกับชายคนหนึ่ง สูงประมาณ 170 เซนติเมตร ร่างล่ำสันสวมเสื้อยืดสีเหลืองกางเกงขายาวสีน้ำเงิน หลังจากที่นางสาวจำปีแนะนำให้รู้จักกับนางแดง ที่นั่งคอยอยู่ก่อนแล้ว จากนั้นทั้งสามคนก็เดินออกมาจากปากซอยขึ้นรถสองแถวกลับไปยังแฟลตที่เดิม ก่อนถึงทางขึ้นแฟลตนางสาวจำปีก็ให้ชายคนดังกล่าวขึ้นไปก่อน นางสาวจำปี รั้งแขนนางสาวแดงเข้าไปกระซิบ เชิงขอร้องว่า แดงเราขอยืมห้องเธอคุยธุระกับแฟนเราเดี๋ยวนะ นางแดงซึ่งดูอาการไม่ค่อยจะเต็มใจนัก แต่ก็ต้องจำยอมยื่นกุญแจห้องให้เพราะความเกรงใจ และสงสาร ในเหตุผลที่นางสาวจำปีบอกว่า ห้องเธอพักกับเพื่อนหลายคนเดี๋ยวคุยธุระกันไม่เสร็จเพื่อนจะมารบกวนเปล่าๆ ถึงกระนั้น นางแดงก็ยังย้ำกับนางสาวจำปีว่า ถ้าอย่าอยู่นานนะ อย่าเกิน4 โมงเย็นนะ เดี๋ยวแฟนฉันกลับมาจากทำงาน รู้เรื่องเข้าจะว่าเอา ผู้หญิงย่อมเห็นใจผู้หญิงด้วยกัน นางแดงปลีกตัวมาทนนั่งรอที่ร้านค้าชั้นล่างของแฟลต ตอนนั้น นาฬิกาบอกเวลาประมาณบ่าย 3:10 น.นางสาวจำปี ถือกุญแจห้องของนางแดงหายขึ้นไปบนแฟลต ทั้งสองขึ้นไปทำอะไรกัน นางแดงเริ่มมีอาการหงุดหงิด เพราะเธอทนนั่งรอจนกระทั่งนาฬิกาบอกเวลาบ่าย 4 โมงแล้ว แต่นางสาวจำปีก็ยังไม่ยอมลงมา เธอยังนั่งรอต่อไปอีกสักครู่ นางสาวจำปีได้เดินลงมา นางแดงซึ่งคอยมองอยู่ที่ทางขึ้นบันได ทางขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา จึงรีบเดินไปหานางสาวจำปี เพื่อจะขอกุญแจห้องคืน แต่นางสาวจำปีก็บอกว่า เราไปซื้อยาให้แฟนเดียวนะ เธอรอเดี๋ยวเดียว พูดเสร็จ นางสาวจำปีก็รีบเดินไปด้วยอาการลุกลน ปล่อยให้นางแดงยืนงง ต้องกลับไปนั่งรอที่เดิมอีกหน นางแดงรอจนเกือบชั่วโมง นางสาวจำปีก็ยังไม่กลับมาทำให้นางแดงเริ่มสงสัย และหงุดหงิดมากขึ้น อะไรกัน ร้านขายยาอยู่แค่นี้เองทำไมไปตั้งเกือบชั่วโมง นางแดงคิดในใจ จนกระทั่งนายจรัญ สามีของนางแดง ซึ่งทำงานเป็นช่างไฟ ซอยสำโรงเหนือ ถนนปู่เจ้าสมิงพลาย ไม่ไกลจากแฟลตที่พักเท่าไหร่นัก แฟนหนุ่มได้กลับมาจากทำงาน ได้พบกับนางแดงภรรยา นั่งอยู่ร้านค้าใต้แฟลต จึงได้เข้าไปถามด้วยความสงสัยว่า มานั่งที่นี่ทำไม จนได้ทราบรายละเอียด และต่อว่านางแดงผู้เป็นภรรยา ที่ชอบไว้ใจคนอื่น ให้ยืมห้องพักจูจีกัน แต่ตัวเองต้องมาทนเป็นทุกข์นั่งรอ ด้วยความโมโห นายจรัญจึงได้ผลุนผลันขึ้นไปบนห้องพัก โดยนางแดงได้ตามขึ้นไปด้วย ห้องล็อกกุญแจ เมื่อทั้งสองผัวเมียขึ้นไปบนห้องพัก ปรากฏว่าห้องดังกล่าวถูกล็อกกุญแจไว้ นางแดงยืนงง เพราะเห็นนางสาวจำปีเดินลงไปแต่ผู้เดียว ดังนั้นจึงได้เดินตามหา ได้ถามเพื่อนข้างห้อง ก็ไม่มีใครพบเห็นนางสาวจำปี และแฟนหนุ่มของเธอเลย แม้นางสาวบุญช่วย อายุ 23 ปี ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมห้องพักกับนางสาวจำปี ได้กลับมาจากดูหนังที่สำโรง ก็ปฏิเสธว่าไม่ได้พบกับนางสาวจำปีเลย นายจรัญจึงได้ไปตามนายใหญ่ อายุ 62 ปี ยามที่ดูแลแฟลตดังกล่าวมาดูเป็นพยาน เพื่อจะงัดห้องพักเข้าไป เพราะทนรอนางสาวจำปีไม่ไหวแล้ว นายใหญ่จึงแนะนำให้เปิดบานเกล็ดกระจกหน้าห้องเข้าไป เพราะนายจรัญบอกว่ามีกุญแจสำรอง แต่ทิ้งไว้ในห้อง เมื่อทั้งหมดได้ช่วยกันแกะบานเกล็ดกระจกหน้าห้องออก จนพอแหวกม่านภายในห้องได้ ก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะพบร่างแฟนหนุ่มของนางสาวจำปี นอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นห้อง นายใหญ่ยามประจำแฟลตจึงได้รีบวิ่งแจ้งลงมาโทรศัพท์เพื่อแจ้งตำรวจทันที เมื่อร้อยตำรวจโทสุวีระทรงเมตตา ซึ่งกำลังทำหน้าที่ร้อยเวร ประจำโรงพักสำโรงใต้ท้องที่เกิดเหตุได้รับแจ้งทางโทรศัพท์ว่า มีคนถูกฆ่าตายที่แฟลตรุ่งเจริญ จึงได้รีบรายงานต่อพันตำรวจโทพิชัย ภูลผลสารวัตรทราบจนความดังกล่าวได้ทราบถึง พันตำรวจเอกกว้างชาญศิลป์ผู้กำกับ จึงพร้อมด้วยพันตำรวจโทสมรวยจันถาวรรองผู้กำกับ พันตำรวจโทพิชัยภูลผล สารวัตรและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง และที่ขาดไม่ได้ก็คือเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ รุดไปที่เกิดเหตุตามที่ได้รับแจ้งเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดดังกล่าวไปถึง จึงได้ให้นายจรัญเจ้าของห้องพัก ปีนช่องบนบานเกล็ดหน้าต่างเข้าไป ก็ได้พบศพชายดังกล่าวนอนตายอยู่บนพื้นเสื่อน้ำมันในห้องพัก ศีรษะหนุนอยู่บนหมอนมีเสื้อยืดสีเหลืองของผู้ตายถอดวางอยู่ข้างกาย ผู้ตายสวมกางเกงสีน้ำเงินน้ำลายฟูมปาก ปัสสาวะรดเต็มเป้ากางเกง ตำรวจตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุพบว่า บนพื้นปูนนอกพื้นเสื่อน้ำมัน ใกล้ตัวผู้ตายนั้น มีเบียร์เหลืออยู่ครึ่งขวด แล้วที่แก้วซึ่งวางอยู่ใกล้ๆกันมีเบียร์เหลืออยู่ครึ่งแก้วพร้อมจานผลไม้และแก้วเบียร์ จากการสอบถามนางแดงเจ้าของห้อง และเป็นผู้รู้เรื่องดีที่สุดว่าฆาตกรรายนี้ ก็คือนางสาวจำปีนั่นเองและปกติก็ได้พักอยู่ห้องหมายเลข 24 ซึ่งตรงข้ามกับห้องที่เกิดเหตุนั่นเอง ตำรวจ จึงได้ขออนุญาตจากนางสาวบุญช่วยเพื่อนร่วมห้องนางสาวจำปีเข้าไปในห้องพักก็ได้พบกระปุกยาฆ่าแมลง ชนิดผงละลายน้ำขนาด 50 กรัม วางอยู่ข้างตู้ห้องดังกล่าวพร้อมกับพบรูปถ่าย และจดหมายของนางสาวจำปี ผู้ต้องสงสัยรายนี้ ซึ่งในจดหมายระบุชื่อนายสมพงษ์ และมีเนื้อความต่อว่าต่อขานที่ถูกตัดรัก และข่มขู่นายสมพงษ์คนรักว่า จะต้องเห็นดีกันในเร็ววันนี้ ลงชื่อจากคนชั่ว ที่ทำให้เธอช้ำ ตำรวจจึงได้เก็บสิ่งของต่างๆเพื่อเป็นพยานหลักฐาน หลังจากที่ตำรวจชันสูตรพลิกศพ ตรวจหาหลักฐานในห้องที่เกิดเหตุ และห้องพักของนางสาวจำปีฆาตกรรายนี้แล้วจึงได้มอบศพให้เจ้าหน้าที่ มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ นำส่งแผนกนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อผ่าพิสูจน์บาดแผล หาสาเหตุการตายต่อไป สำหรับการตามตัวฆาตกรรายนี้ ทางพันตำรวจโทสมพงษ์จันถาวรรองผู้กำกับ พร้อมด้วยพันตำรวจโทพิชัยภูลผล สารวัตร ได้สั่งการให้สายสืบสกัดเส้นทางการหลบหนี ทั้งสถานีรถไฟหัวลำโพง และสถานีขนส่งตลาดหมอชิด เพราะคาดว่านางสาวจำปีคงจะหลบหนีกลับบ้านที่นครสวรรค์แต่ก็ไม่พบร่องรอยแต่ประการใด และขณะนี้ก็ได้ตำรวจสายสืบ ออกหาตัวตามบ้านญาติในเขตกรุงเทพ และบ้านเพื่อนสนิท และได้ออกหมายจับแล้ว คาดว่า คงได้ตัวมาลงโทษในไม่ช้านี้ ต่อมาจากการขยายผลสอบสวน ของคดีฆาตกรรมรายนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวผู้เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมรายนี้ อันได้แก่นายจรัญและนางแดงเจ้าของห้องที่เกิดเหตุ อีกทั้งเพื่อนร่วมห้องของนางสาวจำปีมาสอบปากคำยังสถานีตำรวจภูธรตำบลสำโรงใต้โดยพันตำรวจโทสำรวยจันถาวร รองผู้กำกับควบคุมการสอบสวนด้วยตัวเอง จากการสอบสวนได้ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมว่าผู้ตายคือนายสมพงษ์อายุ 32 ปี ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงงานปัจจพลไฟเบอร์ เลขที่ 72/22 ถนนสำโรงใต้ ตำบลสำโรงใต้ จังหวัดสมุทรปราการ มีภรรยาแล้วชื่อนางแมวอายุ 25 ปี มีลูกชาย1 คนอายุ 4 ปี บ้านเดิมทั้งผู้ตายและเมียอยู่ที่ตำบลสามงามอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรปัจจุบันพักอยู่ด้วยกันที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่ซอยผลไม้ และนางแมว เมียผู้ตายได้ให้การว่า ตนกับผู้ตายอยู่กินกันมา 8 ปีแล้ว และได้ชวนกันมาทำงานที่สมุทรปราการ โดยสามีทำงานที่โรงงานปัจจพลไฟเบอร์ส่วนตนเองทำงานเป็นพนักงานทอผ้า อยู่ที่บริษัทส่งเสริมการทอถนนปู่เจ้าสมิงพลาย ระยะหลังประมาณ 2-3 ปี ได้หย่าขาดกับนายสมพงษ์ผู้ตายเพราะทราบว่าผู้ตาย เริ่มทำตัวเจ้าชู้ติดพันผู้หญิง ถึงจะหย่ากันแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันที่บ้านเช่าดังกล่าว ก่อนเกิดเหตุ เวลาประมาณบ่าย 2 โมงได้มีนายวิริยะอายุ 23 ปีซึ่งเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกับสามี ได้ไปตามหาสามีตนที่บ้านพัก บอกว่ามีคนต้องการพบตนจึงบอกให้ไปหาที่บ้านนายอุบลอายุ 31 ปี เพื่อนที่ทำงานเดียวกันกับสามีเพราะทราบว่า สามีไปนั่งดื่มเหล้ากันที่นั่นจนตนมาทราบเหตุอีกที ก็เมื่อมีคนมาบอกว่านายสมพงษ์สามีถูกแทงตายไปแล้ว การสอบสวนทราบอีกว่าก่อนเกิดเหตุนายสมพงษ์ผู้ตายได้นั่งดื่มกินอยู่ที่บ้านของนายอุบล พร้อมด้วยเพื่อนซึ่งทำงานอยู่โรงงานเดียวกันอันประกอบด้วยนายลำพูนนายประสิทธิ์ โดยทั้งหมดได้นั่งกินกันตั้งแต่ตอนเที่ยง โดยนายสมพงษ์ได้ขอตัวตั้งแต่ตอนบ่ายโมงกว่า เพราะมีนัดตอนบ่าย 2 โมงแต่เพื่อนก็ได้รั้งไว้ จนประมาณบ่าย 3 โมงนายวิริยะไปตามว่า มีผู้หญิงมาขอพบ นายสมพงษ์จึงได้ขอตัวกลับและถูกฆ่าตายในเวลาต่อมา การติดตามหาตัวผู้ต้องหาสาวคนนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสำโรงใต้ ก็ไม่ได้นิ่งเฉย โดยพันตำรวจโทพิชัยภูลผลสารวัตร ได้สั่งการให้ร้อยตำรวจโทกรวัตรปานประภากรหัวหน้าสายสืบ พร้อมทีมงานตำรวจสายสืบ ไปตามหาตัวนางสาวจำปีที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์เพราะได้รับรายงานว่านางสาวจำปีหลบไปกบดานอยู่ที่นั่น ชุดสายสืบดังกล่าว ได้ไปขอความร่วมมือกับร้อยตำรวจเอกประสาทเมฆพัฒน์รองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์เพื่อจับกลุ่มตัวนางสาวจำปี แต่การติดตามก็ต้องล้มเหลวเพราะนางสาวจำปีไหวตัวทัน ได้หลบหนีไปก่อนแล้วแต่ตำรวจสายสืบชุดดังกล่าว ก็ไม่ยอมย่อท้อรอฟังผลการเคลื่อนไหวที่แน่นอนว่า นางสาวจำปีไปไหนกันแน่ จนร้อยตำรวจเอกประสาทผู้ชำนาญพื้นที่ ก็ได้รับรายงานจากสายว่านางสาวจำปีได้ไปหลบอยู่ที่บ้านญาติที่จังหวัดชัยภูมิร้อยตำรวจโทกรวัตรหัวหน้าสายสืบสำโรงใต้พร้อมด้วยทีมงาน ก็ได้เดินทางออกจากนครสวรรค์ไปยังจังหวัดชัยภูมิ ในคืนวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2530 และในตอนเช้ากำลังทั้งหมด ก็ได้ไปซุ่มอยู่ที่ไร่ซึ่งเป็นหุบเขาบ้านลำพาดตำบลวังทอง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นบ้านญาติของนางสาวจำปีและได้พบตัวนางสาวจำปี ตรงตามที่สายรายงาน ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ 8 นาฬิกา ของเช้าวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2530 กำลังทั้งหมด ก็กลูเข้าไปในบ้านซึ่งอยู่เชิงเขา ทำให้นางสาวจำปีซึ่งอยู่ในบ้านมองเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะเข้าไปจับกุมจึงได้กระโดดลงจากบ้านวิ่งหนีเข้าไปในไร่ แต่ก็ไม่พ้นฝีมือของตำรวจชุดดังกล่าว ไล่ตามจับกุมตัวจนได้ จนในที่สุดนางสาวจำปีจึงยอมจำนนแต่โดยดีเมื่อได้ตัวนางสาวจำปีผู้ต้องหาแล้ว ทีมตำรวจสายสืบสำโรงใต้จึงได้นำตัวนางสาวจำปี มาดำเนินคดีที่สภ.สำโรงใต้ในวันดังกล่าวนั่นเอง นางสาวจำปีหรือฝอยผู้พ่ายรัก ได้สารภาพต่อพนักงานสอบสวนถึงสาเหตุที่ต้องฆ่านายสมพงษ์โดยละเอียดว่านายสมพงษ์กับเธอ สนิทสนมกันมา2 ปีกว่าไปเที่ยวไหนต่อไหนด้วยกัน แม้นอนโรงแรมด้วยกันก็เคยแต่หนูยังไม่เสียตัวนะนางสาวจำปีปกป้องความสาวปฏิเสธว่าไม่เคยเสียตัวแต่ที่ต้องฆ่า เพราะนายสมพงษ์ผู้ตายชอบไปคุยโวกับเพื่อนๆว่า ได้หนูเป็นเมียแล้วจนเธออายเพื่อนๆและที่สำคัญก็คือเอาใบหย่ากับเมียมาหลอกว่าเลิกกันแล้วแต่ที่แท้ก็ยังอยู่ด้วยกันจนในวันเกิดเหตุ ตนเองโมโหจัด ครุ่นคิดเพื่อจะตกลงให้รู้เรื่อง ในตอนสายของวันนั้น ได้ไปที่ตลาดสำโรงซื้อยาฆ่าแมลงที่ร้านขายอาหารสัตว์ ในซอยวัดด่านสำโรงตำบลสำโรงเหนือแล้วก็ข้ามไปซื้อผลไม้ในตลาดคู่สร้างซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม กลับมาที่แฟลต แวะมาซื้อเบียร์ที่ร้านใต้ถุนแฟลตรุ่งเจริญเอาขึ้นไปไว้ในห้องพักจนบ่าย 2 โมงจึงได้เคาะประตูเรียกนางสาวแดงเพื่อนที่รู้จักกันไม่นาน ให้ไปเป็นเพื่อนไปตามหานายสมพงษ์ที่บ้าน พอมาถึงแฟลตก็ยืมห้องนางสาวแดง ลงมือฆ่าดังกล่าว หนูไปหยิบยาที่ซ่อนไว้ข้างตู้กรอกใส่ขวดเบียร์จากห้องหนูซึ่งอยู่ตรงข้ามกัน แล้วใส่แก้วโดยเติมน้ำส่งให้ดื่ม พี่สมพงษ์ก็ดื่มพอได้สักครู่พี่สมพงษ์ก็รู้สึกกระอักกระอ่วนสงสัยเหล้ากับเบียร์จะตีกันเพราะพี่เขาดื่มเหล้ากับเพื่อนมาก่อนแล้วจากนั้น พี่เขาก็ขอตัวนอนพักถอดเสื้อแล้วจะเข้ามากอดหนู หนูบอกขอแยกทางไม่ต้องติดต่อกันแล้ว พี่เขาก็ไม่ยอม พยายามจะปล้ำหนูอีกหนูเลยเอามีดปอกผลไม้ ที่วางอยู่ใกล้ๆแทงที่ท้องด้วยความโมโห จนพี่สมพงษ์นิ่งเงียบไป หนูก็เอาผ้าห่มคลุมให้แล้วก็ล็อกกุญแจห้อง หนีลงมาขึ้นรถสองแถวข้ามไปพระประแดงซื้อเสื้อผ้าเปลี่ยนใหม่แล้วก็ไปตลาดหมอชิดครุ่นคิดอยู่ที่นั่นตั้งนานจนใกล้สว่าง ก็ขึ้นรถบขส.ที่จะไปเชียงใหม่เที่ยวแรก ออกประมาณตี 5แล้วก็ไปลงที่นครสวรรค์กลับไปบ้านบอกพ่อกับแม่ว่าจะไปบ้านญาติที่ชัยภูมิเก็บเสื้อผ้าไปอยู่ที่นั่นได้ไม่นาน ก็โดนตำรวจตามไปจับกุมตัวได้ หนูแค้นที่มาหลอกหนูและยังประจานหนูอีก นางสาวจำปี ผู้กลายเป็นฆาตกรเพราะรักเป็นพิษสารภาพด้วยอาการปลงตกต่อมา ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2530 เวลา 11:30 น.พันตำรวจเอกวิจิตร อารีรัชกุล รองผู้กำกับการตำรวจภูธร 2ได้เดินทางมาคุมการสอบสวนผู้ต้องหาที่สถานีตำรวจภูธรสำโรงใต้และต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนางสาวจำปีหรือฝอย ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจนเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนจากนั้นจึงนำตัวนางสาวจำปีผู้พ่ายรักมาคุมขังที่สถานีตำรวจเพื่อดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน ครับนี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในท้องที่สภต.สำโรงใต้ จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อปี 2530 ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ